ยินดีต้อนรับสู่ Morkzaa Channel นะคะ วันนี้ทางเราจะมาทำน้ำกระเจี๊ยบ มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ น้ำเปล่า สาม ลิตร กระเจี๊ยบอบแห้ง สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สามร้อยแปดสิบ กรัม เกลือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผ้าขาวบางสำหรับกรอง นำกระเจี๊ยบอบแห้งไปล้างฝุ่นออก จากนั้นเทลงกระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือด เทกระเจี๊ยบลงไป ใส่เกลือ น้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลละลาย ใช้เวลาต้ม สิบ นาที พอครบกำหนดเวลาแล้วให้ปิดไฟ พักไว้ให้เย็น พอน้ำกระเจี๊ยบเย็นแล้ว เตรียมหม้อ กระชอน ผ้าขาวบาง แล้วก็กรองเลยค่ะ บีบน้ำกระเจี๊ยบออกให้หมดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จะดื่มแบบใส่น้ำแข็ง หรือจะกรอกใส่ขวดแช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Morkzaa Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ